สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ไกรศรีไพบูลย์นะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ โทรหากิกกี้นะคะว่าอยากจะได้ถุงเงินถุงทองตัวผู้และตัวเมียค่ะ นี่คือถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะ ที่กิกกี้ยังไม่เคยจำหน่ายเลยนะคะ ทุกคนปลูกมานานมากค่ะ พอคุณแม่ทักหาแล้วบอกว่าอยากจะได้กิกกี้ก็พร้อมที่จะแบ่งปันเลยนะคะ ซึ่งต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ปลูกมานานมากค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นถุงเงินถุงทองตัวผู้ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะ กิกกี้จะส่งไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่อยากจะได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียค่ะ ซึ่งราคาที่แบ่งปันกิกกี้แบ่งปันให้กับคุณแม่ในราคากระถางหรือว่าต้นละ 120 บาทนะคะ รวมส่งค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนของเรานะคะ สนใจอยากจะได้ต้นหางกระเบนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีต้นลูกเกิดขึ้นในกระถางค่ะ กิกกี้ยังไม่ได้มีการแยกนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปจำหน่ายในคลิปต่อๆไปนะคะ ใครที่สนใจ หางกระเบนกิกกี้ก็จะขายในราคาถูกๆนะคะ แบบว่าไม่เกิน 100 บาทนะคะ ใครที่อยากจะได้หางกระเบนหรือว่าต้นที่เป็นลักษณะความสวยงามแบบนี้นะคะ ที่บ้านของกิกกี้ตอนนี้ก็มีแบ็กเมจิกนะคะ มีต้นลูกจำนวนมากค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ออกลูกจำนวนมากค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ การดูแลก็ไม่ยุ่งยาก ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้การเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยง่ายกว่าในช่วงฤดูแล้งนะคะ กิกกี้ก็ดูแลแบบง่ายๆค่ะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะคะ และวันนี้ค่ะหลังจากที่สำรวจนะคะ ต้นไม้ที่เราจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ กิจกรรมอีกกิจกรรมที่กิกกี้ต้องดูแลก็คือการดูแลน้องนกนะคะ โดยเฉพาะน้องนกฝึกบินอิสระเนี่ยต้องฝึกบิน ในช่วงที่เรามีเวลานะคะ น้องนกจะได้แข็งแรงค่ะ ก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะที่ต้องดูแลน้องนกแล้วก็ดูแลต้นไม้ควบคู่กันไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ตั้งใจจะทำคลิปนี้นะคะสำหรับคุณแม่ไกรศรีไพบูลย์นะคะ ซึ่งอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ คุณแม่ไกรศรีเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น FC ที่ติดตามดูคลิปของกิกกี้นะคะ แล้วก็สั่งซื้อว่านมหาเสน่ห์แล้วก็เสน่ห์จันทร์จำนวนมากเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ แต่เนื่องจากว่ากิกกี้ได้มีการเปิดช่องใหม่นะคะทำให้คุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามดูคลิปตลอดนะคะ ก็เลยต้องมาแชร์แบ่งปันวันนี้ เนื่องจากว่าคุณแม่นะคะได้เปิดมาเจอช่องกิกกี้ซึ่งเป็นช่องใหม่ คุณแม่ก็เลยรีบโทรหาเพื่อที่จะสั่งจอง ถุงเงินถุงทองที่เป็นทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ วันนี้กิกกี้ก็จะส่งให้กับคุณแม่นะคะ พร้อมกับเสน่ห์จันทร์กลายค่ะ นี่คือถุงเงินถุงทองนะคะ ที่เป็นตัวเมียที่กิกกี้จะส่งให้กับคุณแม่ในวันนี้นะคะ ก็จะใส่แบบตะกร้านะคะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้นะคะ อยู่ในสภาพที่ ไม่บอบช้ำแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่จะส่งถึงคุณแม่ไกรศรีอย่างปลอดภัยค่ะ และนี่ก็ เป็นความสุขที่กิกกี้พร้อมจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC ที่สนใจอยากจะได้ต้นไม้ไม้มงคลหรือว่าเสน่ห์จันทร์จากที่บ้านกิกกี้นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะก็เป็นเสน่ห์จันทน์นาคนะคะ เสน่ห์จันทน์นาคที่มีลักษณะใบกลายค่ะ คุณแม่ไกรศรีสนใจแล้วก็อยากจะได้มากๆนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็จะส่งไปพร้อมกับถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่นะคะ ได้ดูแลต่อค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ต้นไม้บ้านของเราจะได้ไปอยู่กรุงเทพมหานครที่บ้านของคุณแม่ไกรศรีนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิป ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนะคะ คุณแม่ไกรศรีอย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ